สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Tenjo Kudari นะครับชิกิงามิที่เล่นค่อนข้างยาก แต่ว่ามีความสามารถค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ เหมาะที่จะเอาไป combo กับชิกิงามิที่มีความสามารถในการเรียกเกราะออกมาได้เยอะๆ หรือแม้กระทั่งชิกิงามิที่มีความสามารถในการที่จะมอบสถานะเกราะแตกให้แก่ศัตรู ซึ่งความสามารถของเทนโจนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจมากไปกว่านี้อีก เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
สำหรับเทนโจนั้นมีลักษณะการใช้งานค่อนข้างเฉพาะทางครับ โดยความสามารถหลักๆก็คือจะเป็นการนำเอาโล่และโล่แตกที่มีอยู่บน Battlefield มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น และด้วยเหตุนี้นะครับจึงมีข้อจำกัดในการที่จะเอาชิกิงามิมาใช้ในการร่วมทีมอยู่พอสมควรเหมือนกัน เอาเลยฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของเทนโจกันเลยดีกว่าครับ โดยเราจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของเทนโจนะครับ ซึ่งความสามารถก็คือในทุกครั้งหลังเริ่มและจบ turn หากในมือของเราไม่มีการ์ดโยไคโคยะสปิริตนะครับ ก็จะทำการมอบการ์ดใบนี้เข้ามือให้เราจำนวน 1 ใบด้วยกันครับ โดยความสามารถของการ์ดโยไคโคยะสปิริตนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมอบให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีม หรือว่าชิกิงามิศัตรูก็ได้นะครับ โดยหากเราทำการมอบให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีมเนี่ย ก็จะเป็นการมอบโล่ที่ช่วยป้องกันความเสียหาย ส่วนหากเรานะครับไปทำการมอบให้แก่ชิกิงามิศัตรูนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นได้รับสถานะโล่แตกนั่นเอง ซึ่งหากเราเอาไปใส่ให้แก่ชิกิงามิที่ติดสถานะโล่แตกอยู่แล้ว ก็จะทำการ stack ขึ้นไป ไม่ได้เปลี่ยนเป็นการโจมตีแต่อย่างใดนะครับ และนอกจากนี้นะครับจำนวนโล่ที่เรามอบให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีม หรือว่าโล่แตกที่เรามอบให้แก่ชิกิงามิศัตรูด้วยการ์ดโยไคโคยะสปิริตจะยังสามารถเพิ่มความสามารถขึ้นไปได้อีก โดยในทุกครั้งที่เริ่ม turn หากชิกิงามิศัตรูที่ติดสถานะโล่แตก หรือว่าชิกิงามิในทีมของเราที่ติดโล่ป้องกันความเสียหาย ถูกลบโล่เหล่านั้นออกไป ก็จะเพิ่ม stack ขึ้นมาทันที 1 ตัวต่อ 1 หน่วยครับ เรามาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Commotion Sound ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn ซึ่งหลังจากที่กดใช้งานแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกลบโล่ป้องกันหรือว่าโล่แตกของชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่บน Battlefield ได้จำนวน 1 ตัวด้วยกัน โดยจำนวนโล่ทั้งหมดที่ทำการลบไปนั้นจะถูกนำไป stack เข้ากับการ์ดโยไคโคยะสปิริตครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Sound of Joy ครับ ซึ่งความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้ก็คือ เมื่อใดก็ตามครับ ที่เรามีการมอบโล่ป้องกัน หรือว่าโล่แตก ไม่ว่าจะใส่ให้แก่ชิกิงามิศัตรูหรือว่าชิกิงามิที่อยู่ในทีม ก็จะทำการเพิ่มอีกจำนวน 1 หน่วยด้วยกัน ซึ่งความสามารถนี้สามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่บน Battlefield ได้ ยกตัวอย่างเช่น โดยปกติแล้วซูซึกะโกเซนจะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิศัตรูไปพร้อมๆกับการมอบสถานะโล่แตกจำนวน 1 หน่วย แต่หลังจากที่ทำการโจมตีในขณะที่อยู่ในร่าง Sound of Joy ก็จะทำการมอบสถานะโล่แตกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็น 2 หน่วยด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Shelter for Rain โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ผู้เล่นฝั่งเรา ตามจำนวนโล่แตก หรือว่าโล่ป้องกันที่มีสูงที่สุดบน Battlefield ขณะนั้นครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Yokai Koya Awakening โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเลือกลบโล่ป้องกัน หรือว่าโล่แตกของชิกิงามิที่อยู่บน Battlefield ได้จำนวน 1 ตัวด้วยกัน หลังจากนั้นจะทำการอัญเชิญโยไคโคยะออกมา โดยโยไคโคยะที่เราทำการอัญเชิญออกมานี้ จะมีพลังโจมตีและพลังชีวิตเทียบเท่ากับจำนวนโล่ที่เราลบออกไป ทั้งนี้โยไคโคยะตัวนี้ยังสามารถโจมตีชิกิงามิศัตรูหรือว่าผู้เล่นฝ่ายศัตรูได้ โดยไม่ต้องใช้ดวงไฟอีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Sound of Destruction โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ เมื่อใดก็ตามครับที่เราทำการฆ่าชิกิงามิศัตรูที่อยู่ในสถานะโล่แตก จะทำการสร้างความเสียหายอีกจำนวน 3 damage ตรงเข้าสู่ผู้เล่นศัตรูทันทีครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Refreshing Sound โดยความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้ก็คือ ในทุกครั้งหลังจบ turn ของเรา หากมีชิกิงามิที่อยู่ในทีม มีโล่ป้องกันมากกว่า 5 หน่วยขึ้นไป จะทำการจั่วการ์ดเพิ่มจำนวน 1 ใบด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Convergence โดยการ์ดใบนี้สามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn นะครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานไปแล้ว จะนำโล่ทั้งหมดบน Battlefield ทั้งโล่ป้องกันและโล่แตกมาบวกลบกัน และใส่ให้แก่ชิกิงามิที่เลือกจำนวน 1 ตัว อย่างในตัวอย่างนะครับ โล่ป้องกันมีทั้งหมด 132 หน่วย ลบกับโล่แตกทั้งหมดที่มีอยู่จำนวน 106 หน่วย ชิกิงามิที่เราเลือกมานั้นก็จะมีโล่ป้องกันจำนวน 25 หน่วยด้วยกัน แต่ในขณะเดียวกัน หากบน Battlefield มีโล่แตกมากกว่า หลังบวกลบกันแล้ว ชิกิงามิตัวนั้นก็จะได้รับโล่แตกแทนครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ด Evo ระดับ SSR ของ Tenjo ครับ ซึ่งความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ หลังจากที่เรากดใช้งาน จะทำการเปลี่ยนการ์ดโยไคโคยะสปิริตที่อยู่ในมือ เป็นการ์ดโยไคโคยะสปิริตฟลอร์โดยความสามารถของการ์ดโยไคโคยะสปิริตฟลอร์ก็คือ จะทำการมอบโล่ป้องกันให้แก่ชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่ในทีม และทำการมอบโล่แตกให้แก่ชิกิงามิศัตรูทั้งหมดอีกด้วย โดยจำนวนโล่ป้องกันและโล่แตกที่ทำการมอบให้นั้น จะนับจาก stack ที่มีอยู่ณขณะนั้นนั่นเองครับ นอกจากนี้การ์ด EVO ใบนี้ยังจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างละ 2 หน่วยให้แก่เทนโจอีกด้วยครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของเทนโจครับ เราจะเห็นได้ว่าเทนโจนั้นมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นและไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะความสามารถในการอัญเชิญโยไคโคยะ ที่จะตัวใหญ่ขึ้นตามจำนวนโล่ที่เราลบออกไป ดังนั้นหากเราไม่เจอชิกิงามิศัตรูที่มีโล่เป็นจำนวนมาก เราอาจจำเป็นที่จะต้องหาชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ในทีม ที่จะมาช่วยเก็บ stack เพิ่มนั่นเองครับ ดังนั้นชิกิงามิที่เหมาะที่จะเอามาเล่นกับเทนโจนั้น ก็จะเป็นชิกิงามิที่มีความสามารถในการเรียกโล่ป้องกัน อย่างโอมิบุสุหรือว่าเฮโย รวมไปถึงชิกิงามิที่มีความสามารถในการสร้างโล่แตก อย่างคิโยฮิเมะ รวมไปถึงซูซึกะโกเซนเองก็สามารถที่จะเอามาร่วมทีมได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนี้ครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของเท็นโจ คูดาริ รวมไปถึงคลิปของชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game รวมไปถึง Deck Showcase ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่ากดสนับสนุนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
私が見守ってきたあなたたち、幸せになるのよ。